เอาจริงๆแล้วมันคือการจินตนาการเราจะใส่ detail ยังไงให้มันออกมาแล้วมันดูแล้วมันยังเป็นรถจริงแต่
ค่ะ ดูแล้วคือต้องดูว่านี่คือรถ
มันยังเป็นการ์ตูน
ผมผลิตครั้งเดียว
อืม
คือไม่ได้แบบว่าผลิตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจริงๆตอนนี้เราผลิตไปแล้วครึ่งหนึ่งก่อนเฉพาะซื้อที่งานโมเดลรถนะคือคนต่อแถวคือหมดแบบไม่กี่ชั่วโมงก็หมดแล้ว ตัวนี้ผลิต500คันครับ
คือถ้าขายต่อนี่ขึ้นไปขนาดไหนแล้วอะ
เมื่อ Supra Top Secret คันสีทองของ Beer Baiyoke และ Nissan R35 ตัวแรงของ Heng's Garage ถูกย่อส่วนมาเป็นโมเดลรถรุ่น limited ที่มีเพียงไม่กี่คันบนโลก ราคาจึงพุ่งแรง จนกลายเป็นสมบัติสุดล้ำค่าของนักสะสมในตอนนี้ โลกรถยนต์จะพาไปเปิดเบื้องหลังว่าใครคือผู้สร้างโมเดลรถชิ้นประวัติศาสตร์ให้กับ Beer Baiyoke และ Heng's Garage พร้อมเผยเคล็ดลับ การเก็บสะสมรถโมเดลแบบไหนที่จะทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้น โดยได้ 2 ตัวจริงของวงการรถโมเดลมาเล่าให้ฟัง คุณมายพงศ์ธร เลิศสิริวรกุล เจ้าของร้าน minediecast ร้านขายโมเดลรถรายใหญ่ของไทย และคุณอ๋อง สัมพันธ์เลิศสิทธิการโกศล เจ้าของร้าน The Garage ผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างโมเดล limited ให้เหล่าคนดังค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไมค์แล้วก็คุณอ๋องนะคะ
สวัสดีครับผม ครับผม
วันนี้จูนก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ร้าน minediecast แล้วนะคะ ซึ่งเป็นร้านโมเดลที่แบบว่าใหญ่ที่สุดอีกร้านหนึ่งในประเทศไทย
ใช่ครับ ใหญ่ที่สุดเลยนะ ครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือได้มาจับมือกับพี่อ๋องนะคะ ก็ตอนนี้เห็นว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กำลังขมักเขม้นทำรถโมเดลให้กับคนดังๆอยู่เลยแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอยากถามถึงผลงานก่อน
ใช่ ครับ
ว่าที่เราทำโมเดลไปแล้วเนี่ย ตอนนี้สำหรับคุณเบียร์กับคุณเฮงนี่ทำรุ่นอะไรไปให้เขาแล้วบ้าง
ก็มี Supra
Supra
Supra แล้วก็ R34 ครับอ่า
R34
ใช่ครับแล้วก็ส่วนของทางพี่เฮงก็จะเป็น R35
อืม
นะครับแล้วก็ จะมี Limity Walk ครับ
feedback เป็นยังไงบ้าง คือตอนนี้จำหน่ายหมดไปแล้วนะคะ
หมดครับ หมดแล้วครับ
ตอนที่ทำเนี่ยอยากรู้ว่าอย่างคุณเบียร์เนี่ยตอนที่เขามา collab กับคุณอ๋องเนี่ยเขามีโจทย์อะไรตั้งไว้ไหมว่าแบบ บอกว่าพี่อ๋องต้องทำแบบนี้ทรงนี้นะหรือยังไงหรือต้องขนาดนี้สเกลไหน
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือทางพี่เขาก็ ติดต่อทางพี่มายมา
ค่ะ
ครับผม
ก็คือเป็นในลักษณะตรงที่ว่า ฟรีสไตล์ให้ผมเป็นคนออกแบบเองเลย
อิสระ เลย คือเท่าที่ดูก็คือเหมือนยันตัวสติกเกอร์สปอนเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วตอนทำนี่ทำกันยังไงอะคะ
ก็คือทางผมก็คือต้นแบบเป็นขึ้น3มิติ ก็คือผมจะเขียนจากโปรแกรมขึ้นมา
อ๋อเขียนโปรแกรมขึ้นมา
เขียน เขียนขึ้นมาเป็น 3D แล้วก็ขึ้นเป็น3มิติครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอได้ทุกอย่างโอเค ผ่านทุกอย่างแล้วคราวนี้ก็ส่งงานเข้าโรงหล่อครับ
แล้วความยากของสเกลตัวแบบเล็กขนาดเนี้ย10เซนติเมตรความยากคืออะไรอะคะตอนทำโมเดลอะ
ความยากอะครับคือ เอาจริงๆแล้วมันคือการจินตนาการเราจะใส่ detail ยังไงให้มันออกมาแล้ว
ค่ะ
มันยังคงสภาพที่มันยังดูแล้วมันยังเป็นรถจริงแต่
ดูแล้วคือต้องรู้ว่านี่คือรถ
มันยังเป็นการ์ตูน นะครับ
คือเหมือนเห็นท้ายเขาจะสั้นๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
คือ มองข้างหน้าก็โอเคอะดูเหมือนจริงแต่มองข้าง
ใช่ครับ
อ่าใช่
อ้าวรถการ์ตูน
อ่าใช่
ใช่นะครับ
การ์ตูนการ์ตูนหน่อย
ถ้าดูด้านข้างจะดูแบบเห็นชัดเลยครับว่ามันเป็นทรงแบบออกแนวน่ารักหน่อยเป็น
นะ
อ่า
การ์ตูนอย่างเงี้ยครับผม
นี้มีพอมีตัวอย่างให้ดูไหม
มีครับ
ขอดูหน่อยค่ะอันนี้ก็เคยที่บอกว่าตาแตก
ใช่ใช่ครับ
กันชนทำยากที่สุด
ใช่ครับ
คือมันยากเพราะว่าเราต้องทำเองเขียนเองแล้วคือไซส์เล็กมากเล็กขนาดนี้เลยทุกคน
เขียนขึ้นมาใหม่ ใช่
นี่คือยากสุดเนี่ยจะเห็นนะคะว่าคือน้องจะสั้นๆหน่อยคือท้ายจะตัดสั้นๆนิดนึงคือน่ารักมองข้างหน้าก็คือโอ้โหสวยหล่อมองข้างๆก็คือจะได้ความน่ารักอันนี้ของคือคุณเบียร์
ใช่ครับ ใช่ตัวนี้
คุณเบียร์นี่คือยากทุกสติกเกอร์
ของพี่เบียร์น่าจะยากหน่อยเพราะว่าแบบรายละเอียดค่อนข้างเยอะในเรื่องของสติกเกอร์แล้วก็แบบ
อืม
decal อะไรพวกนี้ครับ
แต่จริงๆทำเนียนมากสวยมากคืออยากตอนแรกอยากถามราคาก่อนราคาขายเท่าไหร่คะ
ครับผม ของพี่เบียร์นี่อยู่ที่2,150ครับผม
2,150อันนี้คือทำมาแบบให้เอื้อมถึงง่ายที่สุด
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ขายหมด
อ่า
เร็วมาก
ผลิตกี่คันคะ
ตัวนี้ผลิต500คันครับผม
500คัน
จริงๆตอนนี้เราผลิตไปแล้วครึ่งหนึ่งก่อน
อ่า
ครับแล้วก็เฉพาะซื้อที่งานโมเดลรถนะ
อือหือ
ครับผมคือคนต่อแถวคือหมดแบบไม่กี่ชั่วโมงก็หมดแล้วครับ
หมดเลยอันนั้นคือขายครึ่งหนึ่งก่อน
ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม
แล้วอีกครึ่งหนึ่งล่ะขายเมื่อไหร่
อีกครึ่งเดี๋ยวเปิดขายอีกทีน่าจะเดือนหน้าครับผม
เดือนหน้าเดี๋ยวต้องคอย
ครับ ต้องรอดูจากพี่เบียร์อีกทีหนึ่งครับผม
ต้องรอดูนะคะว่ายังไงแล้วก็รีบไปต่อแถวกันให้ทัน
ครับ แน่นอนครับผม
หมดแล้ว
ต้องดูว่าพี่เบียร์เขาจะขายยังไงดีกว่า เพราะว่าเคย
จะไลฟ์ไหมหรือยังไง
เปิด pre-order อ่ะมันหมดเร็วมากๆ เขาก็เลยแบบไปให้ไปขายที่งานอย่างเงี้ยครับ
อืมคือถ้าขายต่อนี้ขึ้นไปขนาดไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้ที่เห็นเมืองนอกเขาหากันก็อยู่ที่คันละ6,000แล้วครับ
ฮะจาก2,000กว่าไป6,000แล้วเหรอ
ใช่ถ้าเป็นตัวของพี่เบียร์นะครับ
โอ้
แต่ของพี่เฮงแพงกว่า
จริงเหรอคะ
ตอนนี้เพราะว่าผลิตน้อยกว่าคือผมอะผลิตครั้งเดียว
อื
คือไม่ได้แบบว่าผลิตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับไม่เหมือนกับยี่ห้อของเล่นยี่ห้ออื่นที่แบบว่า
ม ค่ะ อ่า
พอหมดแล้วก็เติมสต็อกเติมสต็อกเข้าไปอย่างงี้
เออเดี๋ยวเราก็รอซื้อใหม่ได้ล็อตหน้าแต่อันนี้คือไม่ได้แล้วหมดแล้วหมดเลยจริงๆ
อ่าใช่กลายเป็น ถูกต้องครับผม
โหมิน่าละคนถึงแบบว่า <laughs> รีบซื้อกัน
ประมาณนี้
Beyond Passion Sing and Kick Sauber F1 Team.
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล
ใช่ครับ
แล้วตอนทำเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่กี่วันเสร็จหรือยังไง
ถ้าเป็นตัวต้นแบบเนี่ยถ้าผมไม่ได้ติดงานน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋ออาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วสำหรับตัวต้นแบบ
ใช่ครับต้นแบบ เฉพาะต้นแบบใช่ครับ
ใช่
พอจะผลิตแล้วปุ๊บนี่สมมติว่า500คันแบบนี้เราจะเสร็จเมื่อไหร่
ครับ อ่า500คันน่าจะอยู่ประมาณ3-4
500 คัน
เดือนนะครับ
ทำยากนะ
อ
ผมก็ยังผมื
มัน
ม
ถ้าไปดูขั้นตอนการทำของอ๋องอ่ะก็จะรู้เลยว่าโอ้มันทำยากจริงแต่ละคันมันไม่ใช่แบบง่ายๆครับผม
ครับ เพราะมันคืองานประกอบมือทุกคัน
อืม
อืม
โห handmade จริงๆ
ใช่ครับ
แล้วที่จูนเห็นมันจะมีตัว figure
มี figure ด้วยใช่อ่ะ
ของคุณเฮงด้วย
ใช่ครับ
มีบางอันที่จูนเห็นมีแบบมาตั้งวางอยู่ข้างๆ
อ่าใช่ครับครับผม
อันนี้คืองานใหม่
อุ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยดูสีดิทุกคนน่ารักมาก แล้วก็มีรูปของคุณเฮง
ใช่ ใช่พี่เองกาลาดใช่ครับผมเหมือนไหมเหมือนไหมครับ
ยืนอยู่ด้วย อันนี้นี่คือเหมือนอันนี้คุณเฮงเขาไม่ให้เป็นสีเหรอคะหรือไง
ก็จริงๆคือเราจะทำเป็นตัวนี้แบบนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำเป็นลงสีครับผม
อืม ลงสี
เพราะว่าอันนี้ผมมีเป็นขายในงานรถนะครับที่จัดล่าสุดนะครับ
อ่า ล่าสุดเลย
ใช่ครับผม
และ
เป็นตัวโปรโตไทป์
ตัวพิเศษ
อ่าแต่คือถ้าเราดูตามสติกเกอร์อะยิ่งคันเนี้ยทุกคนมันจะมีจุดอันหนึงที่เล็กมากๆจูนว่าแค่ตัดนี่ทำยังไงไม่ให้มันขาดนี่ก็ถือว่ายากมากแล้วนะคะ
อ๋อ
<laughs>
โอ้โห
สักพักคนทำนี่ต้องใส่แว่นแล้วครับใส่แว่นขยาย
ครับ
<laughs> เห็นคันนี้นะมีลายเซ็นของคุณเฮงด้วย
อ่าครับผม
ใช่ครับ
ถ้ายิ่งมีลายเซ็นนี่คือเราจะยิ่ง up ราคาขึ้นไปได้เยอะไหมคะ
ก็ผมว่าก็อัพได้พอสมควรเลยนะเพราะว่ากว่าจะเจอแกได้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่ง่ายๆครับผมแกไปตามงานแบบ
อืม อืม
ปีหนึ่ง
ค่ะ
ปีหนึ่งกี่ครั้งเอง3 ครั้งเองมั้งครับทั้งปีอะฮะ
อ่าก็คือในเรื่องของตัวเจ้าตัวก็จับตัวหายากอยู่แล้วแล้วรถก็ยังมีจำนวนน้อยด้วยอะนะคะ
ก็เลยจะหาตัวแกยากอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับ อืมมันก็เลยมีส่ว้นนะครับที่ทำให้ราคามันขึ้น
โอ
อันนี้คือ
Top Secret ทุกคน
ใช่ครับอันนี้เป็นโปรเจกต์แบบ
ใช่ครับ
ข้ามปีเลยนะเพราะว่าพี่เบียร์แกแก้ไขหลายรอบมาก
อื ม
ครับผม
250คันทุกคน
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหกลิ่นใหม่มากทุกคนอืม
อัน อันนี้อยาก present มากเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมเปิดรับออเดอร์อะ ไม่ถึงนาทีอะคอมเมนต์ไป2,000กว่าคอมเมนต์
โหยไปไวมาก
รถมีอยู่แค่คือรถมีอยู่แค่200กว่าคันแต่คอมเมนต์2,000กว่าคอมเมนต์
ค่ะ โอ้ยขายไม่หวั่นไม่ไหว
ใช่ฮะ
คนที่ได้คือโชคดีมากจริง
ใช่ครับพอคนที่ได้ไปแล้วเขามา
ใช่ครับ
resale ขายก็เลยคันนี้เปิด pre-order อยู่ที่9,900 บาท
ใช่
คือราคา
9,900 บาท
คือราคาไม่ค่อยแพงมากแต่ว่าพอเขามา resale รู้สึกว่าคันนี้จะ25,000ที่เขาขายไป
อ่า
25,000ไปแล้วทุกคน
ใช่ครับผม
โอ้แล้วดูข้างในดีแบบละเอียดมากอ่ะโอ้นี่ต้องปรบมือให้กับฝีมือช่างไทยเอ๊ะ อันนี้ของพี่โก้
ครับใช่ครับของพี่โก้
โอ
Streetdog
้
ของวิโก้นี่จะ
อัน
อันนี้
มี
นี้เป็น
สติกเกอร์ก็ดูจะใหญ่กว่าของพี่หน่อยใช่ไหม
สอง
ใช่ครับอันนี้จะใหญ่กว่าหน่อย
อืมมีสองสี
อันนี้ใช่ครับ
ใช่
อ่า
อันนี้เป็นรถของพี่เขาเองเลย
อันนี้คือรถของพี่เขาเลยอะครับ
ค่ะที่ใช้อยู่ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
ใช่
อันนี้คือยังอะไรยังไงคะว่าเปิดขายหรือยัง
อันนี้ยังไงครับ
อันนี้ยังไม่ได้เปิด
พี่โก้ว่ายังไง
ก็คือทางต้องรอทางพี่โก้เขาเปิด นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ต่อไปที่จะทำที่ทางผมทำให้กับ Streetdog
เรื่องราคา
ว่าไง
ก็คือราคาเนี่ยต้องรอทางพี่โก้เขาเปิด
แต่ไม่แพงผมบอกแกไปแล้วว่า อย่าขายแพงให้คนเขาเข้าถึงกัน
ที่เห็นเนี่ยคือร้านคุณไมค์เนี่ยเห็นรถมีเยอะมาก
ครับผม
อยากรู้หน่อยค่ะว่าเวลาที่คุณไมค์เนี่ยจะเลือกรถโมเดลแต่ละคันเข้าร้านเนี่ยมีวิธีการดูไหมว่าเอ้ยต้องซื้อรุ่นนี้สิยี่ห้อนี้สิถ้าเกิดว่ามาปล่อยต่อที่เมืองไทยรับรองราคาขึ้นแน่
ๆอ๋อครับผมก็จริงๆผมจะเน้นรถที่แบบว่ามัน limited ก็คือผลิตน้อยๆก่อนแล้วก็เลือกยี่ห้อที่เป็นที่นิยมของเอาง่ายๆคือทั่วโลก เราไม่เน้นแค่ที่ไทยอย่างเดียวคือเน้นทั่วโลกครับพวกยี่ห้อ อินโนนะครับยี่ห้ออินโน แล้วก็มินิ GT
มินิ GT
แล้วก็ทาแม็ก ครับผมสามยี่ห้อนี้คือจะเป็นยี่ห้อที่เขาเหมือนกับติดตลาดแล้ว แล้วเราก็เน้นตัวที่มันพิเศษกว่าชาวบ้าน
limited หน่อย
limited ก็คือเหมือนกับว่าบางทีต้องบินไปซื้อที่
ต่อคิวเหมือนกัน
ต่อคิวเหมือนกันใช่ครับผมเอาง่ายๆคือเอาตัวที่เขาแย่งกันซื้อครับผม โดยเฉพาะ ตัวที่ราคาขึ้นจริงก็คือที่ญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาจะแบบคือคนเขาชอบกันมากๆนะ
ค่ะ
ต่อคิวแบบ คือรถมีแค่แบบไม่กี่คันแต่ต่อคิวเป็นพันอย่างเงี้ย
แล้วถ้าอย่างคนที่เขางบน้อยๆอ่ะไอ้สามแบรนด์ที่คุณไม้บอกเมื่อกี้ก็เอื้อมถึงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม เอื้อมถึงทุกคนเพราะว่าเริ่มต้นหลักร้อยฮะเริ่มต้นที่แบบ450 550ไปจนถึง พันกว่าบาท
ที่ร้านเนี่ยยังพอมีตัวไหนที่คิดว่าโหแบรนด์เนี้ยถ้าเอาแบบเหมือนเป๊ะๆเลยอ่ะ
ครับผม
ต้องซื้อแบรนด์ไหนคะ
อันนี้คือเป็นตัวพิเศษของ เมืองจีนนะฮะที่
สวยอะทุกคนอุ้ยละเอียดมากเลยอะ
ใช่ฮะ
อุ้ยเห็นยันภายในอะทุกคนอันนี้คือเราเปิดฝากระโปรงแล้วเปิดอะไรได้อีกคะ
ก็คือตัวนี้นะฮะเปิดฝากระโปรงได้แล้วก็อันนี้ถอยเครื่องมาได้
อันนี้คือความ
เป็นแม่เหล็กนะฮะอันนี้
อ๋อเหรอ
ใส่เข้าไปแล้วก็แบบอันดูดอย่างเงี้ยหมุนแบบเราอยากตั้งโชว์แนวไหนก็ได้ฮะ ใช่แล้วก็เปิดเครื่องโชว์ได้ฮะ
ข้างหลังเปิดได้ไหมคะ
ข้างหลังอันนี้ยังเปิดไม่ได้ครับผม
อุ้ยแต่แค่นี้คือละเอียดมากนะทุกคนคันเล็กแค่นี้
ใช่แล้วก็อันนี้ถ้าดูจำนวน limited ก็คือ499
โอ้สำหรับวันนี้นะคะก็โหจริงๆแล้วก็ได้ความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะกับร้านของคุณไม้แล้วก็รวมไปถึงนะคะขั้นตอนการทำว่ามันยากมากแค่ไหนทำไมถึงต้องผลิตจำนวนจำกัดทุกอย่างก็คือมีความสำคัญมีปัจจัยที่น่าภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าผลงานทุกอย่างที่เราเอามาโชว์ในวันนี้เนี่ยเป็นผลงานของฝีมือคนไทยนะทุกคน
ใช่อันนี้แนะนำ
มากนะคะสุดท้ายอยากให้คุณไม้ช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็ฝากร้าน My Diecast นิดนึงนะครับก็อยู่ที่ประชาอุทิศทุ่งครูนะครับผมแล้วก็มี Facebook ก็จะเป็น My เลิศสิริวรกุลเลยนะครับก็ยังไงฝากติดตามแล้วก็ฝากซื้อของด้วยสำคัญครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วอย่างคุณอ๋องนะคะจาก The Garage
ใช่ครับ จาก The Garage ก็ มีเพจ The Garage เลยครับพิมพ์ว่า The Garage Model ได้เลยครับ
เผื่อใครอยากจะทำเอารถของตัวเองไปทำเป็นโมเดลบ้างอะไรก็สนใจติดต่อคุณอ๋องได้
ได้เลยครับยินดี
ตอนนี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อคิวเต็ม
ตอนนี้
คิวเต็ม
คิวรถนี่คือน่าจะปี 2 ปีข้างหน้า
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่า
ครับผม
แค่สองคนนี้อย่างคุณเฮงคุณเบียร์ก็คิวแน่นมากๆแล้วนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่วันนี้ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าฝีมือช่างไทยไม่แพ้คนไหนในโลกจริง ๆ เพราะว่าถ้ามาเห็นจริง ๆ แล้วเนื้อละเอียดมาก มีน้ำหนักงานดีมากๆ ไม่แบบคือเทียบเท่ากับงานต่างประเทศได้เลยอ่ะ
ใช่
เนาะงานดีมากวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งคุณไมค์แล้วก็คุณอ๋องมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV AXA ประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป